ครับอีซูซุ All New นะครับ จัดทรงใหม่ล้อใหม่นะครับ จัดใหม่หมดเลยแก้ใหม่หมดเลยนะครับ ข้างหน้าใส่สตัดนะครับ ข้างหลังใส่ล้อใหม่นะครับ อันนี้9 นิ้ว 6 รูนะครับเอามาเทียบให้ลูกค้านี่ นะครับว่าจะโผล่ไม่โผล่ยื่นไม่ยื่นส่วนฝั่งนี้เป็น8 นิ้วครึ่ง นะครับ จะมาลูกค้าลองนะครับ ว่ามันจะยื่นไม่ยื่นโผล่ไม่โผล่อะไรยังไงเราให้ลูกค้าเลือกนะครับพร้อมแก้แล้วแบะแก้เพลายันดูทรงเลยว่าลูกค้าจะตัดสินใจล้อไหนยางไหนนะครับ จบแล้วเดี๋ยว test ให้ดู นะครับ นี่นะครับ8 นิ้วครึ่งนะครับ กับยาง50นะครับ255 50นะครับ ล้อ8 นิ้วครึ่ง4 วงนะครับ6 รูนะครับ โหลด1หน้า1หลัง3นะครับ เดี๋ยวดูกันเลยโผล่ไม่โผล่ยื่นไม่ยื่นสวยไม่สวยขนาดไหนกับตัวนี้ พร้อมแก้ให้จบทุกครบทุกอย่าง ของแถมครบ นะครับ อีซูซุ All New นะครับ วิ่งมา จัดทรงใหม่จัดยางใหม่จัดล้อใหม่ นะครับ หน้า1หลัง3อ่ะมาดูล้อก่อนนะครับ 8.5 ยาง50นะครับ หล่นไหมโผล่ไหมนี่ครับพอดีเลยนะครับ นี่ครับ พร้อมแก้ล้อแบะนะครับล้อตั้งตรงเป๊ะนะครับเรียกความว่าเป๊ะเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับไม่โผล่นะครับ ปิมๆนะครับ ล้อ 8.5 ยาง 255 50 ครับ รอนะครับหน้า1หลัง3คันนี้เน้นบรรทุกครับใช้งานครับ1 ตันนะครับ ก็รอกันไปนะครับ เราจะประมาณนี้นะครับพร้อมแก้ล้อแบะแก้เพลายันตั้งศูนย์นะครับ จบเลยนะครับ รับประกัน 10,000 กิโลนะครับมาสับยางตั้งศูนย์ฟรีอีก1 ครั้ง นะครับผมสับยางฟรีทุกหมื่น นี่ ให้ดูกันทุกมุมไปเลยนะครับเผื่อใครจะใช้เป็นแนวทางนะครับ จัดให้ได้เสมอ นะครับผม ดูมุมไกลกันบ้างป๊าบเข้าไป นะครับ สุดจัดครับบอกเลย นะครับกับเทาแลมโบ ฝากครับมีอะไรทักมาเลยนะครับพร้อมจบให้เสมอนะครับ ไม่มีความเสียใจแน่นอนนะครับชื่อนี้